วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูร ซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญสำคัญ ซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่นๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่นๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่งค่ะ เศษส่วนเป็นเรื่องยากเพราะนักเรียนมักไม่เข้าใจว่าตัวเศษและตัวส่วนนั้นมีค่าหรือความหมายอย่างไรทำให้นักเรียนนำตัวเลขเหล่านั้นมาบวกลบ หรือคูณหารด้วยความไม่เข้าใจ ซึ่งก็ทำให้ได้คำตอบที่ผิดในที่สุดค่ะ ปัญหานี้สามารถแก้ไขได้โดยสอนให้นักเรียนเข้าใจความหมายเศษส่วนซะก่อน ก็จะช่วยให้นักเรียนสามารถคำนวณเศษส่วนได้อย่างถูกต้อง ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องนี้เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนกันก่อน ซึ่งมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่งได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนสัญลักษณ์แสดงค่าเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่งได้ ความหมายเศษส่วนมีสองความหมาย คือความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง และสองความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่ม ซึ่งคุณครูต้องแยกการสอนความหมายเศษส่วนทั้งสองแบบออกเป็นคนละชั่วโมงกันนะคะ และสำหรับบทนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง ซึ่งมีวิธีการสอนดังนี้ค่ะ กิจกรรมการสอนในขั้นนำที่สนุกสนานย่อมสร้างความเพลิดเพลินและสมาธิให้แก่นักเรียน ซึ่งบางครั้งคุณครูอาจจะดัดแปลงกิจกรรมการสอนมาจากเกมต่างๆ อย่างเช่นตัวอย่างการสอนในขั้นนำนี้ค่ะ
นักเรียนครับ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมาแข่งขันเกมเติมให้เต็มกันนะครับ นักเรียนดูที่กระดานดำคุณครูมีภาพของวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็ห้าเหลี่ยมอยู่ คุณครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ช่วยกันหาชิ้นส่วนของภาพเหล่านี้ ที่ปนกันอยู่ในนี้ แล้วออกมาติดที่กระดาน กลุ่มไหนติดเสร็จครบถ้วนก่อนเป็นกลุ่มแรก กลุ่มนั้นเป็นผู้ชนะ แต่นักเรียนจะต้องออกมาติดทีละคนทีละชิ้นส่วนนะครับ แล้วนักเรียนคนแรกออกมาติดที่กระดานเสร็จแล้ว ต้องกลับไปที่กลุ่มของตัวเองก่อน คนต่อมาถึงออกมาติดได้ เข้าใจไหมครับ อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูจะแจกชิ้นส่วนนี้ก่อนนะครับ อ่ากลุ่มนี้ สีเหลือง กลุ่มนี้สีแดง อ่า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับ รอฟังคำสั่งจากคุณครูนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ ทีนี้เราลองมาดูที่ภาพเหล่านี้กันนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าส่วนของภาพแต่ละภาพจะถูกแบ่งไว้เท่าๆกัน เพราะฉะนั้น ส่วนของภาพวงกลมนี้ จึงเท่ากับหนึ่งส่วนของวงกลมที่ถูกแบ่งไว้ทั้งหมดสี่ส่วน เอาละครับ คราวนี้เรามาลองมาดูที่ภาพสามเหลี่ยมนะครับว่าถูกแบ่งไว้ทั้งหมดกี่ส่วนครับ
ก่อนเข้าสู่ขั้นสอนนักเรียนต้องเข้าใจซะก่อนว่าพื้นฐานของเศษส่วนคือการแบ่งสิ่งของออกเป็นส่วนต่างๆที่เท่ากัน ดังนั้นในขั้นทบทวนนี้เราจึงนำภาพต่างๆมาให้นักเรียนวิเคราะห์ดังนี้ค่ะ
นักเรียนครับ เมื่อสักครู่ที่เราได้แข่งขันเกมกัน เราก็ได้เห็นภาพต่างๆ ถูกแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกัน ตอนนี้คุณครูมีภาพอยู่บนกระดานที่ถูกแบ่งไว้อีกแบบหนึ่งนะครับ คุณครูต้องการให้นักเรียนช่วยคุณครูตอบว่า ภาพในข้อใดที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกัน ภาพใดแบ่งไม่เท่ากัน เอาละครับ ใครจะช่วยคุณครูตอบเป็นคนแรกครับอ่ะเด็กชายพงศธรครับ ข้อหนึ่งแบ่งเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่ากันนะครับ ข้อที่สองใครจะตอบครับอ่าเด็กหญิงมาริสาข้อสองแบ่งเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันแล้วแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ
สองส่วนค่ะ
สองส่วนนะครับอ้าวใครจะตอบคุณครูข้อสามครับ
เราจะเริ่มขั้นสอนความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง โดยการอธิบายด้วยของจริงเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นดังนี้ค่ะ
นักเรียนครับตอนนี้คุณครูมีแก้วอยู่ทั้งหมดสามใบนะครับเดี๋ยวคุณครูจะแบ่งแก้วออกเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกันนะครับนักเรียนดูนะครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้เราก็มีแก้วน้ำที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนสามส่วนแล้วก็สี่ส่วนแล้วนะครับ ใครจะอาสามาเป็นคนเติมน้ำให้คุณครูครับอ่ะเด็กชายณัฐพงศ์ออกมาเลย ตอนนี้คุณครูจะให้เด็กชายณัฐพงศ์นะครับเติมน้ำ ในทุกแก้วแก้วละหนึ่งส่วน อ่ะเติมเลยครับแก้วละหนึ่งส่วนนะ เพื่อนๆดูนะครับ โอเค อ่ะ หนึ่งส่วนนะครับ นิดนึง โอเคอ่ะ ขอบคุณมากครับนั่งที่ได้ ตอนนี้พวกเราบอกคุณครูได้ไหมครับว่าน้ำหนึ่งส่วนในแก้วแต่ละใบ มีน้ำอยู่เท่ากันหรือเปล่าครับ
ไม่เท่ากันครับ
แล้วใครจะตอบคุณครูได้บ้างครับว่าน้ำในแก้วไหน มีอยู่มากที่สุดครับ อ่าเด็กชายวศินครับแก้วไหนครับ
แก้วใบที่แบ่งเป็นสองส่วนครับ
ถูกต้องครับแล้วน้ำในแก้วไหนที่มีอยู่น้อยที่สุดครับ
แก้วใบที่แบ่งเป็นสี่ส่วนครับ
ดีมากครับ ทีนี้ถ้าเราจะบอกเพื่อนว่ามีน้ำอยู่ในแก้วเท่าไหร่เราจะบอกเพื่อนว่าอย่างไรครับ นักเรียนดูนะครับว่า แก้วแต่ละใบเราถูกแบ่งออกเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้น ในแก้วใบที่หนึ่ง เราก็จะบอกได้ว่ามีน้ำอยู่ทั้งหมดหนึ่งส่วน จากแก้วที่แบ่งออกเป็นสองส่วน หรือมีน้ำอยู่หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วน เอาละครับพูดตามคุณครูนะครับมีน้ำทั้งหมดหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วน
มีน้ำหนึ่งส่วน
แล้วแก้วใบที่สองนี้ เราจะบอกได้ว่าอย่างไรครับใครจะตอบครูได้ครับอ่าเด็กหญิงสลินทิพย์ครับ
มีน้ำหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสามส่วนค่ะ
ดีมากครับแล้วแก้วใบที่สามครับใครจะเป็นคนตอบครับเจนวิทย์ครับ
มีน้ำหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนครับ
ดีมากครับ
ต่อไปให้แทนแก้วน้ำของจริงด้วยบัตรภาพและแทนบัตรภาพด้วยบัตรเลขตามลำดับดังนี้ค่ะ
ตอนนี้คุณครูก็จะนำบัตรภาพนะครับมาแทนที่แก้วน้ำแต่ละใบ แก้วน้ำใบแรกมีน้ำอยู่ทั้งหมดหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วน คุณครูก็จะแทนด้วย ภาพนี้ครับ แก้วใบที่สองมีอยู่หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสามส่วน คุณครูก็แทนด้วย ภาพนี้ครับ แก้วใบที่สามมีอยู่หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนก็เป็น ภาพนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูกันทีละภาพนะครับมาดูที่ภาพแรก ภาพนี้มีน้ำอยู่ทั้งหมดหนึ่งส่วนจากแก้วน้ำที่ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ คุณครูจะแทนน้ำในแก้วหนึ่งส่วนด้วยตัวเลข หนึ่งอย่างนี้นะครับ หนึ่งส่วนของแก้ว คุณครูจะใช้เส้นนี้ แทนคำว่าของแก้วครับ ทีนี้แก้วใบนี้ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วนเท่าๆกันคุณครูก็จะแทนด้วยเลขสองอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเลขสัญลักษณ์ที่เขียนแทนน้ำหนึ่งส่วนในแก้วที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันแล้วนะครับ เอาละครับทีนี้แก้วใบที่สองใครจะมาเขียนตัวเลขสัญลักษณ์บ้างครับ ใครครับอ่ะเด็กหญิงจันทิมาออกมาเลยครับ อ่ะ มีน้ำอยู่หนึ่งส่วนแทนด้วยอะไรครับติดไปเลย ของแก้วครับ ของแก้ว มีน้ำหนึ่งส่วนของแก้วที่ถูกแบ่งไว้ทั้งหมดสามส่วนเท่าๆกัน อ่า ดีมากครับกลับนั่งที่ได้ อ่าแก้วใบที่สามใครออกมาทำครับ
การที่นักเรียนเห็นและได้เปรียบเทียบว่าน้ำหนึ่งส่วนของแก้วทั้งสามมีปริมาณไม่เท่ากันจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจความหมายของเศษและส่วนได้ง่ายขึ้นจากสิ่งที่ได้เห็นค่ะดังนั้นคุณครูจึงต้องใช้แก้วทรงกระบอกที่มีขนาดเท่ากันมาเป็นตัวอย่างในการอธิบายนะคะ และเมื่อนักเรียนเข้าใจที่มาของตัวเศษและตัวส่วนแล้วจึงสอนการอ่านเศษส่วนอีกครั้งดังนี้ค่ะ
คราวนี้เราจะมาอ่านตัวเลขเหล่านี้กันดูนะครับว่าเราจะต้องอ่านกันอย่างไร นักเรียนสังเกตที่ภาพนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่า น้ำที่อยู่ในแก้วใบนี้มีอยู่ไม่เต็มแก้ว เราจึงเรียกว่าเศษ หรือเราจะบอกว่าของที่มีอยู่ไม่เต็มจำนวนทั้งหมดจะเรียกว่าเศษก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าแก้วใบนี้เราได้แบ่งออกเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกันกี่ส่วนนะครับ ถูกต้องครับ ทีนี้เราก็บอกได้แล้วนะครับว่า น้ำในแก้วนี้ มีเศษอยู่หนึ่งส่วน ของแก้ว ทั้งหมดสองส่วน หรือเราจะพูดได้ว่ามีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสองของแก้ว นักเรียนพูดตามครับมีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสองของแก้ว
มีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสองของแก้ว
เก่งมากครับเพราะฉะนั้น ตัวเลขนี้เราก็จะอ่านได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสอง อ่านพร้อมๆกันครับ เศษหนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสอง
ดีมากครับ เอาละครับเรามาดูที่ภาพต่อมาคราวนี้ใครจะตอบคุณครูได้บ้างครับว่า ภาพนี้มีน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ
มีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสามของแก้วค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราจะอ่านตัวเลขนี้ได้ว่า
เศษหนึ่งส่วนสาม
เก่งมากครับมาดูที่ภาพต่อมาครับใครจะบอกคุณครูได้ครับว่ามีน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ อำพลครับ
มีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ของแก้วครับ
เก่งมากครับเพราะฉะนั้นเราจะอ่านตัวเลขนี้ได้ว่า
เศษหนึ่งส่วนสี่
ดีมากครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่า น้ำหนึ่งส่วนในแก้วที่ถูกแบ่งไว้ต่างกันอย่างนี้ ก็จะมีน้ำอยู่ไม่เท่ากัน ซึ่งเราสามารถใช้ตัวเลขเศษส่วนนี้แทนน้ำแต่ละแก้วได้อย่างนี้นะครับ
คุณครูคงสังเกตเห็นนะคะว่าเราเลือกใช้ตัวเลขเศษส่วนที่มีตัวเศษเป็นหนึ่งเท่านั้นมาอธิบาย ทั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของตัวเศษและตัวส่วนซะก่อน เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงใช้จำนวนที่มีตัวเศษที่เพิ่มมากขึ้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
เอาละครับนักเรียนเดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะมาลองเติมน้ำในแก้วดูนะครับใครจะอาสาสมัครออกมาช่วยคุณครูเติมน้ำครับโหเยอะเลยอ่ะเด็กหญิงจันทิมาแล้วกันมาครับ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนเติมน้ำลงในแก้วใบที่สองแล้วก็ใบที่สามนี้ อีกใบละ หนึ่งส่วนครับ ขอบคุณครับกลับมานั่งที่ได้ครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่า น้ำสองส่วนในแก้วสองใบนี้เท่ากันหรือเปล่าครับ
ไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่ากันแล้วน้ำในแก้วไหนที่มีมากกว่ากันครับ
แก้วใบที่แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ
แก้วที่ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้นะครับว่าน้ำสองส่วนที่อยู่ในแก้วที่ถูกแบ่งส่วนไว้ต่างกัน ก็จะมีปริมาณน้ำไม่เท่ากัน เอาละครับตอนนี้ใครจะลองตอบคุณครูได้บ้างครับว่าน้ำในแก้วนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับเราลองใช้วิธีเดียวกับที่ตอนที่เราใช้เมื่อตอนมีน้ำอยู่หนึ่งส่วนจำได้ไหมครับเมื่อสักครู่นี้เองเอาละใครจะตอบคุณครูได้ครับว่าน้ำนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับอ่ะเด็กหญิงสัตย์ศรีวิมลครับมีอยู่เท่าไหร่ครับ
มีน้ำสองส่วนจากทั้งหมดสามส่วนค่ะ
ดีมากครับ แล้วแก้วใบนี้ล่ะครับมีอยู่เท่าไหร่ครับ ไพลินครับ
มีน้ำสองส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนค่ะ
ถูกต้องครับ
ต่อไปให้แทนแก้วน้ำของจริงด้วยบัตรภาพ และแทนบัตรภาพด้วยบัตรเลขตามลำดับ ดังเช่นตัวอย่างก่อนหน้านี้ ดังนี้ค่ะ
ทีนี้เรามาดูที่กระดานกันนะครับเมื่อกี้เราได้เติมน้ำในแก้วใบที่สองและใบที่สามแล้วนะครับมาดูกันว่า ภาพน้ำในแก้วใบที่สองใบที่สามบนกระดานจะเปลี่ยนไปยังไงคุณครูจะ เติมน้ำในภาพเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เมื่อภาพน้ำในแก้วใบที่สองเปลี่ยนไปเราจะมาดูกันครับว่าตัวเลขเปลี่ยนไปยังไงภาพน้ำในแก้วใบที่สองใบที่สามเปลี่ยนไปยังไงครับ
มีน้ำเพิ่มเป็นสองส่วนค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้จะต้องมีอะไรเปลี่ยนไปครับ
เลขหนึ่งค่ะ
เก่งมากครับเพราะฉะนั้นคุณครูจะแทนน้ำสองส่วนนี้ ด้วยเลขสองอย่างนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราก็จะได้ตัวเลข เศษสองส่วนสามแทนน้ำสองส่วน ที่อยู่ในแก้วที่ถูกแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันอย่างนี้นะครับ เอาละครับ นี้น้ำในแก้วใบที่สามใครจะอาสาออกมาเปลี่ยนตัวเลขให้กับคุณครูครับ อ่ะสราวุธครับ
และเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงให้นักเรียนอ่านตัวเลขเศษส่วนอีกครั้งดังนี้ค่ะ
คราวนี้เราจะมาอ่านตัวเลขเหล่านี้กันดูนะครับมาดูว่าพอตัวเลขเปลี่ยนไปเราจะต้องอ่านกันอย่างไรนะครับนักเรียนจำที่คุณครูบอกได้ไหมครับว่าส่วนของน้ำที่มีอยู่ไม่เต็มแก้ว หรือของที่มีอยู่ไม่ครบทั้งหมด เราเรียกว่าอะไรครับ
เศษค่ะ
เพราะฉะนั้น แก้วที่ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันนี้ เราจะบอกปริมาณน้ำที่มีอยู่ในแก้วใบนี้ได้อย่างไรครับ
มีน้ำอยู่เศษสองส่วนสามของแก้วครับ
เก่งมากครับ เพราะฉะนั้น ตัวเลขนี้เราจึงอ่านได้ว่าเศษสองส่วนสาม นักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับเศษสองส่วนสาม
เศษสองส่วนสาม
ดีมากครับคราวนี้เรามาดูที่แก้วใบที่สามกันนะครับแก้วใบที่สาม
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงยกตัวอย่างที่มีตัวเศษเพิ่มขึ้นอีกดังนี้ค่ะ การใช้ตัวอย่างเดียวกันแต่เปลี่ยนให้จำนวนเศษมากขึ้นในลักษณะนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจความหมายของเศษส่วนได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจตัวอย่างแรกโดยการใช้แก้วน้ำแล้ว ต่อไปให้คุณครูยกตัวอย่างโดยการใช้สิ่งของอื่น ดังตัวอย่างนี้ค่ะ ในบางครั้งบทเรียนที่มีเนื้อหายากอย่างเช่นเรื่องความหมายเศษส่วนนี้จะทำให้นักเรียนรู้สึกเคร่งเครียดดังนั้นคุณครูจึงอาจสอดแทรกกิจกรรมเสริมเช่นการใช้เกมต่างๆเพื่อให้นักเรียนรู้สึกสนุกและยังเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนได้อีกด้วยค่ะ
เราก็ได้เรียนความหมายของเศษส่วนกันมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะมีเกมเกี่ยวกับเศษส่วนมาให้นักเรียนเล่นกันนะครับคุณครูจะแจกบัตรเลขที่มีตัวเลขเศษส่วนต่างๆอันนี้ให้นักเรียนคนละหนึ่งใบ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะ ชูภาพของเศษส่วนนี้ให้นักเรียนดู ตอนนี้บัตรเลขเศษส่วนของใครที่ตรงกับภาพก็ให้รีบยกมือขึ้นเพื่อตอบนะครับเพื่ออ่านตัวเลขเศษส่วนนั้นอ่าตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะแจกบัตรตัวเลขเศษส่วนก่อนแล้วกันนะครับอ่าคนละใบ ตอนนี้นักเรียนก็ได้รับบัตรตัวเลขเศษส่วนกันครบทุกคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันได้แล้วนะครับพร้อมนะครับ อ่าเตรียมตัวดูภาพนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าเด็กชายนรินทร์ยกมือตอบก่อนเลยครับตอบว่า
เศษหนึ่งส่วนสอง
ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับออกมาเลยครับผมแล้วก็เอาบัตรภาพไปติดที่ข้อด้วยมาตรงนี้ติดภาพตรงนี้ อ่าตัวเลขติดตรงนี้ครับ โอเคนั่งที่ได้ครับขอบคุณครับ อ่าเตรียมตัวนะข้อต่อไปนะครับ ดูดีๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม
เมื่อได้ปฏิบัติจนครบแล้วต่อไปให้นักเรียนช่วยกันสรุปความหมายแล้วจึงนำคำตอบของนักเรียนมาสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็ได้เรียนเรื่องของเศษส่วนกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณครูอยากให้พวกเรามาช่วยสรุปความหมายของเศษส่วนกันนะครับ ใครตอบคุณครูได้บ้างครับว่าตัวเลขเศษส่วนนี้เป็นตัวเลขที่เขียนแทนอะไรครับ เด็กหญิงคองขวัญครับ
แทนสิ่งของที่มีไม่เต็มจำนวนหนึ่งสิ่งค่ะ
เก่งมากครับ แล้วตัวเลขตัวบนนี้เรียกว่าอะไรครับ ใครตอบได้บ้างครับอ่าเด็กหญิงรัชนกครับ
เรียกว่าเศษค่ะ
เศษนะครับ แล้วตัวเลขเศษนี้หมายถึงอะไรครับ ใครตอบได้ครับอ่าเด็กหญิงกภัสริ
ส่วนของสิ่งของที่มีไม่ครบอันค่ะ
อืมถูกต้องครับ ถ้าอย่างนั้นตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนี้เราเรียกว่าอะไรครับ ใครตอบได้ครับสิรินทิพย์ครับ
เรียกว่าส่วนค่ะ
ส่วนนะครับ ถูกต้องครับ แล้วส่วนที่ว่านี้หมายถึงอะไรครับ ปาริสาครับ
จำนวนส่วนของสิ่งของที่ถูกแบ่งไว้ทั้งหมดค่ะ
เก่งมากครับ ตอนนี้คุณครูก็จะนำความหมายที่ได้จากนักเรียนนะครับ มาสรุปเป็นความหมายของเศษส่วน เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับ อ่านพร้อมกันนะครับ เศษส่วนคือ สัญลักษณ์ ไม่ถึงหนึ่งหน่วย ตัวเลข
เมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่งแล้ว คุณครูควรให้นักเรียนได้ฝึกฝนและทบทวนความเข้าใจ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงาน ดังตัวอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะให้พวกเรานะครับทำแบบฝึกหัดเรื่องเศษส่วนจากใบงานที่คุณครูกำลังจะแจกให้นะครับ คุณครูจะมีเวลาให้คนละ สิบห้า นาทีนะครับทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาส่งให้กับคุณครูที่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะคว่ำไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวครูจับเวลาแล้วค่อยเริ่มพร้อมๆกันนะครับ
คุณครูต้องเน้นคำว่าของสิ่งใดเมื่อพูดถึงเศษส่วนทุกครั้ง เช่นในตัวอย่างการสอน คุณครูต้องเน้นอย่างชัดเจนว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของน้ำหนึ่งแก้ว หรือเศษสองส่วนสี่ของถาดขนมเป็นต้นค่ะ เพราะการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับนักเรียนตั้งแต่แรก ก็จะทำให้นักเรียนมีพื้นฐานที่ดีในการคิดคำนวณเศษส่วนต่อไปได้ค่ะ และเมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่งแล้ว จึงสอนความหมายเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่มในชั่วโมงต่อไปค่ะ การสอนความหมายเศษส่วนด้วยการใช้ของจริงช่วยอธิบาย รวมถึงให้นักเรียนมีส่วนร่วมปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง นับว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความเข้าใจของนักเรียน เพราะโดยทั่วไปนักเรียนจะเรียนรู้และทำความเข้าใจได้ดีจากสิ่งที่สัมผัสได้ ดังนั้นคุณครูจึงควรใช้สื่อของจริงที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ก็จะช่วยนักเรียนได้มาก และอย่าลืมนะคะว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ